เดี๋ยวจะรีวิวจากทางแยกเวียงสาตรงนี้ไปจังหวัดแพร่ครับ แต่อาจจะหลายคลิปหน่อยเพราะว่าระยะทางเนี่ยอันนี้เกือบร้อยกิโลครับ ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง จากแพร่ก็เก้าสิบสามครับจากเวียงสานะพิษณุโลกสองร้อยเจ็ดสิบ เก้าสิบสามนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เวียงสากำลังออกนะครับปั๊มเชลอยู่ข้างหน้าซ้ายมือแล้วก็โลตัสขวามือ นี่ผ่านผ่านสถานีตำรวจครับสถานีตำรวจ ภูธรเวียงสาอยู่ซ้ายมือครับตรงนี้ก็เป็นเทศบาลตำบลกลางเวียงครับอ่ากลางเวียงครับชื่อเทศบาลตำบลกลางเวียง ตรงนี้ก็โรงเรียนศรี เวียงอ่าศรีเวียงอะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะ บางครั้งก็ยาวอ่านไม่ทันครับเหตุผลก็คือ อันตรายครับขับรถด้วยแล้วจ้องนานๆไม่ได้ต้องรีบตวัดหน้ากลับ ไม่ใช่เชิดหน้ากลับนะครับในนั้นเขาเรียกว่ายิง เนี่ยรีบหันหน้ากลับมาดูท้องถนนต่อครับพลาดได้ไม่ได้ครับ พลาดครั้งเดียวไม่ได้ครับโรงพยาบาลเวียงสาอยู่ขวามือครับ ตอนนี้กำลังขับรถไปจังหวัดแพร่อีกเก้าสิบกิโลครับ ร้องกวางนี่อีกหกสิบกิโลนะจากตรงนี้ไปนะร้องกวาง จากร่องกวางไป แพร่ก็สามสิบกิโลอ่ะแต่จากตรงนี้ไปก็หกสิบกิโลไปร่องกวางครับ เนี่ย โรงเรียนประชานุเคราะห์ห้าสิบหกจังหวัดน่านง่วงนอนแล้วครับ ทำไมดีอะครับเนี่ย อืม บุษสหกรณ์การเกษตรเวียงสา หนึ่งศูนย์หนึ่งคือถนนหมายเลขครับหมายเลขถนน